สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง First Play ครับ วิดีโอในวันนี้จะเป็นสรุปเนื้อเรื่องของ Baldur's Gate 2 ซึ่งก็จะต่อเนื่องกันมาจากภาคที่ 1 ที่ผมทำไว้ก่อนหน้า ใครยังไม่มีโอกาสได้ดู ถ้าสนใจยังไงก็แวะเวียนกันไปรับชมรับฟังเผื่อจะได้ไม่งงกันครับ Baldur's Gate 3 เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาประมาณ 100 ปีหลังจากเหตุการณ์ของภาคก่อนๆ ซึ่งทางผู้พัฒนาเองก็บอกว่ามันมีส่วนเชื่อมโยงกันบางอย่างอยู่ เพราะงั้นผมหวังว่าคลิปวิดีโอต่อไปนี้เนี่ยจะเพิ่มอรรถรสให้เราในการเล่นภาค 3 ได้สักนิดหน่อยก็ยังดีครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นในคุกซึ่งอยู่ลึกลงไปยังใต้ดินของเมืองแอดแคทลาเมืองหลวงแห่งประเทศอาร์มที่อยู่ทางตอนใต้ของ Baldur's Gate ไม่นานนักหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกที่เราและสมัครพรรคพวกสามารถโค่นไซเรบอกผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่สืบเชื้อสายมาจากบาว Lord of Murder เช่นเดียวกับเราลงได้ ทุกๆอย่างน่าจะจบลงได้ด้วยดีแต่ข่าวคราวของการที่เราเป็นเชื้อสายของบาวนั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทำให้หลายๆคนพยายามจะตามฆ่าหรือว่าจ้องจะจับตัว เราสามารถเอาตัวรอดมาได้สักพักแต่แล้ววันหนึ่งก็พบว่าตัวเองนั้นถูกขังอยู่ในลูกกรงเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลจากการกระทำบางอย่าง หลังจากที่ลืมตาตื่นก็มีนักเวทเผ่าเอลฟ์คนหนึ่งเดินเข้ามา มันบอกกับเราว่าจะทำการทดลองต่อจากนั้นจึงเริ่มไล่เวทมนต์หลายๆชนิดใส่เรา ไม่นานนักลูกน้องของมันก็ตามเข้ามาแจ้งถึงการที่มีผู้บุกรุกเอลฟ์จอมเวทจึง teleport ออกไปจัดการกับปัญหา ช่วงจังหวะนั้นเองอีโมเอนเพื่อนสมัยเด็กซึ่งร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่ภาคหนึ่งดูเหมือนเขาจะหนีออกมาได้ก็เข้ามาช่วยและเรายังพบว่ามีพรรคพวกอีก2คนจาฮิด้ากับมินส์ถูกขังอยู่ใกล้ๆจึงรีบพาทั้งคู่ออกมา ทั้งสี่ร่วมกันสำรวจและพยายามหาทางออกจากพื้นที่ dungeon ใต้ดินที่มีลักษณะคล้ายๆแลบทดลองขนาดใหญ่สิ่งมีชีวิตหลายๆเผ่าพันธุ์เนี่ยถูกคุมขังอยู่ที่นี่ระหว่างทางเองก็ยังได้ผู้ร่วมเดินทางมาอีกหนึ่งนามว่าโยชิโมโตะที่เขาเองก็กำลังหาทางหนีอยู่เช่นกัน สำรวจไปมาเรายังเจอศพของคาลิดเพื่อนผู้เป็นสามีของจาฮิราเธอเห็นแบบนั้นถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้นพร้อมทั้งสาบานว่าจะแก้แค้นให้ได้และก็มีจดหมายฉบับหนึ่งที่บ่งบอกว่าเอลฟ์จอมเวทที่จับเรามานั้นชื่อว่าจอห์นอิเรนิคัส เดินทางกันมาสักระยะสุดท้ายเราก็มาเจอกับทางออกขึ้นมาด้านบนอย่างเมืองแอดแคทลาแต่ปัญหาก็ยังไม่จบ เพราะที่ตรงนั้นเนี่ยอิเรนิคัสกำลังต่อสู้อยู่กับกลุ่มคนของ Shadow Thief Guild มันฆ่าผู้บุกรุกทั้งหมดและเริ่มหันมาจ้องเล่นงานเรา อีโมเอนที่ออกอาการโกรธมากตัดสินใจพุ่งเข้าโจมตีโดยใช้เวทมนต์ใส่ แต่ในจังหวะเดียวกันนั่นเอง กลุ่มนักเวทของ Cover Wizard ปรากฏตัวเข้ามาเบรกและ teleport พาทั้งคู่หายตัวไป Cover Wizard นั้นเป็นองค์กรนักเวทที่คอยกำกับดูแลการใช้เวทมนต์ภายในเมืองแอดแคทลาใครก็ตามที่ทำผิดกฎโดยใช้เวทมนต์อย่างไม่ถูกต้อง จะถูกนำตัวไปยังคุกคุมขังที่อยู่ในปราสาทสเปลโฮ สเปลโฮนั้นเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมาย 3 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือคุมขังใครก็ตามที่ฝึกหัดหรือว่าใช้เวทมนต์แบบไม่ถูกต้อง หรือไม่มีใบอนุญาต อย่างที่ 2 คือมันยังเป็นที่ที่คล้ายๆกับโรงพยาบาลเพื่อรักษาคนที่วิกลจริตจากการใช้เวทมนต์ และสุดท้ายก็คือเป็นแลบทดลองผู้คนเหล่านั้นไปในตัว ด้วยความสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น อีกทั้งยังเป็นห่วงอีโมเอนบวกกับความตั้งใจที่จะรู้ถึงความต้องการของอีเรนิคัส เราจึงออกค้นหาข้อมูลโดยทำการออกสำรวจแล้วก็สอบถามไปรอบๆตัวเมือง แต่ก็ไม่มีใครรู้รายละเอียดมากนัก ความช่วยเหลือบางทีก็มาแบบไม่ทันตั้งตัว ระหว่างการเดินทางในพื้นที่สลัมของแอดแคทลาเราได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเกเลนเบล เขารู้ว่าเรากำลังตามหาอะไรบางอย่าง และก็เสนอตัวที่จะช่วยเหลือพาเราไปพบกับกลุ่มคนที่มีอำนาจ ซึ่งสามารถนำเราไปยังอีเวนได้ และเราก็จะรู้ภายหลังว่าองค์กรนั้นก็คือ Shadow Thief Guild นั่นเอง เพียงแต่ทั้งหมดนี้ต้องแลกมากับเงินจำนวนมากถึง 20,000 เหรียญทอง ด้วยความที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ทางเลือกไม่ได้มีมากนัก เรารับปากและก็เริ่มตระเวนรับงานไปทั่ว ไม่ว่าจะเข้าไปยุติความขัดแย้งระหว่างแก๊งท้องถิ่น ตามล่าหาฆาตกรต่อเนื่อง กำจัดโทรลที่เข้ามาก่อกวนป้อมปราการ หรือแก้ปัญหาความบาดหมางของพวกกบฏดรูอิด เพื่อความหวังจะรวบรวมเงินให้ได้ ตัดภาพมาที่สเปลโฮในช่วงจังหวะเวลาเดียวกัน อิเรนิคัสสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการแล้วก็หนีออกจากห้องขัง มันไล่ฆ่ากลุ่มนักเวทแล้วก็ยึดครองป้อมปราการ จากนั้นจึงดัดแปลงพื้นที่ใต้ดินเพื่อทำการทดลองต่อ โดยคราวนี้เนี่ยเหยื่อตัวหลักของมันก็คืออีโมเอน หลายๆ quest หลายๆคำร้องขอผ่านไป เงินที่เก็บสำรองกำลังจะถึงเป้า เราได้มาเจอกับเอลฟ์คนหนึ่งชื่อว่าโบดี้ เธอเป็นแวมไพร์แล้วก็ยังเป็นหัวหน้ากลุ่ม Vampire Thief Guild ซึ่งเป็นกิลด์ที่มีความบาดหมางกันกับ Shadow Thief มาอยู่ก่อนแล้ว เธอรู้ว่าเรารับข้อเสนอและทำงานให้กับทางนั้นอยู่ จึงเกทับด้วยทางเลือกใหม่ เงิน 15,000 โกบวกกับความช่วยเหลือในการทำลายคู่แข่ง เธอบอกว่าสามารถพาเราไปหาอีเวนได้ และตัวเองก็ยังมีความสนใจในตัวของอิเรนิคัสอยู่ด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสนใจในรูปแบบไหน มาถึงตรงนี้คือจุดแยกที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าร่วมหรือว่าช่วยเหลือ Shadow Thief Guild หรือว่า Vampire Elf นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยผลลัพธ์ก็จะออกมาเหมือนกัน นั่นก็คือมันจะพาเราไปรู้จักกับกะลาสีเรือเซมอนฮาวาเรียน ผู้ที่ให้เราขึ้นเรือกาลันเต้มุ่งหน้าตรงไปยังสเปลโฮ คลื่นลมสงบเสียงของนกร้องรำ การเดินทางเป็นไปอย่างราบเรียบ เรามาถึงยังท่าเรือของเมืองโจรสลัดบนเกาะบิลลอ ที่ซึ่งสเปลโฮตั้งอยู่ที่นี่ ปัญหาคือแล้วจะเข้าไปยังไง เดินตรงไปดื้อๆก็เห็นจะเป็นไปไม่ได้ เราจึงเข้าไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดลอร์ดเดชริก โดยพยายามอธิบายกับเขาว่าเราเป็นบ้าแล้วก็ต้องได้รับการรักษา จริงๆแล้วตัวเดชริกเองไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของคนภายนอกมากนัก แต่ในเมื่อขอร้องมาแบบนี้เนี่ยและอยากให้เรื่องราวมันจบๆไปก็เลยจัดการให้ เมื่อถูกส่งตัวไปยังสเปลโฮเราได้รับการต้อนรับจากนักเวทโคเวลใส่ชุดยาวคลุมหัวลึกลับคนหนึ่ง ที่ถึงขั้นพาทัวร์ปราสาทภายในรอบๆ เพียงแต่ก็มีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ นั่นก็คือเหล่าคนไข้ที่เราเจอเนี่ยจะมีอาการพูดจาไม่รู้เรื่อง ไม่เว้นแม้แต่อิโมเอนเพื่อนของเราที่แทบจะจำเราไม่ได้ ทันใดนั้นเองนักเวทลึกลับก็เปิดเผยตัวตน ซึ่งใบหน้าที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมเนี่ยมันก็คือเอรินิคัส ตัวมันบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเข้าทางแผนของมันทั้งหมด นั่นก็เพราะว่าภายในกลุ่มของเรามี spy อย่างโยชิโมโตะที่เขาร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่ต้น คอยชักนำแล้วก็ส่งข่าวให้รู้อยู่ตลอดเวลา จากนั้นมันจึงร่ายเวทมนต์ทำให้ทุกคนหลับไป ตื่นมาอีกทีเราก็พบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในหลอดแก้วทดลองขนาดใหญ่ มองไปรอบๆก็เจอกับอีเดนิคัสและคนคุ้นเคยอย่างแวมไพร์โบดี้ที่สุดท้ายเราก็รู้ว่าเธอกับมันเนี่ยเป็นพี่น้องกัน อีเดนิคัสเปิดเผยว่าไม่เฉพาะตัวเราเท่านั้นที่สืบสายมาจากบาลแต่รวมไปถึงอีเมนด้วย นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงทำการทดลองกับเราทั้งคู่ มันชี้ให้เราดูรอบๆ ที่แคปซูลลูกอื่นๆเนี่ยในนั้นมีคนของ Shadow Thief Guild ซึ่งถูกจับมาโดยโบดี้ มันบอกว่าการตายของคนเหล่านี้จะช่วยดึงวิญญาณที่หลับไหลของบาลออกมาจากเรา เพื่อที่มันจะเอามาเป็นของตัวเองได้ จากนั้นคนที่อยู่ในแคปซูลค่อยๆตายลงไปทีละคนทีละคน จนเมื่อคนสุดท้ายล้มลง วิญญาณบางส่วนของเราถูกดึงออกจากร่าง ถึงจะยังไม่ตายเนี่ยแต่ก็ตกอยู่ในอาการโคม่า ทางฝั่งอิมเวนเองก็ไม่แพ้กัน วิญญาณของเธอถูกเอาไปให้กับโบดี้ มาถึงตอนนี้สองพี่น้องอิเรนิคัสกับโบดี้เนี่ยก็ได้ครอบครองพลังของเทพสมใจ เมื่อขั้นตอนดำเนินการทุกอย่างเสร็จสิ้น ไม่นานนักเรากลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง อิเรนิคัสตั้งใจที่จะฆ่าเราทิ้ง แต่โบดี้กลับมีไอเดียที่น่าสนใจกว่านั้น มันพาเราอีโมเอนและพรรคพวกมาปล่อยยังเขาวงกตขนาดใหญ่ใต้ดินของสเปลโฮซึ่งในพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยบททดสอบหลายๆแบบ โบดี้มันสนใจในคนที่มีความสามารถและก็สนุกกับการได้เห็นคนหนีตาย จึงเปิดโอกาสให้เราไล่ล่าหาทางออก ถ้าทำไม่ได้หรือว่าตายก็อยู่เป็นอาหารของมันที่นี่ ตลอดทางในเขาวงกตเราสามารถรอดพ้นกับกับดักปริศนาและการต่อสู้ต่างๆมาได้จนสุดทาง แต่แล้วแทนที่จะหนีออกไปได้ โบดี้ก็กลับมาปรากฏตัวเพื่อจะจัดการกับเรา ความโกรธในจิตใจพุ่งขึ้นถึงขีดสุด สติเริ่มหลุดลอยไปจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เรากลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาด พุ่งเข้าโจมตีโบดี้จนกระทั่งมันทนไม่ไหวถอยฉากหนีออกไป เมื่อเวลาผ่านไปสติที่เลือนรางเริ่มกลับมาอีกครั้ง เราสับสน เสียใจในสิ่งที่เกิด เพราะมันเกือบจะทำให้เพื่อนๆได้รับอันตรายไปด้วย แต่พรรคพวกเองก็ยังคงอยู่รอบๆไม่ไปไหน อีโมเอนบอกว่าเจ้าสัตว์ประหลาดที่เรากลายร่างนั้นเนี่ยน่าจะเรียกว่าสเลเยอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในร่างอวตารของบาว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรากันแน่ เราและพรรคพวกตัดสินใจเดินทางกันต่อเพื่อกลับไปค้นหาอีเดนิคัส ระหว่างทางในสเปลโฮก็ได้ช่วยเหลือกลุ่มนักเวทที่ถูกคุมขัง ถึงพวกเขาจะบาดเจ็บ แต่ก็ยินดีที่จะร่วมต่อสู้ จนในที่สุดเมื่อได้เจอกันอีกครั้ง การปะทะกันก็เริ่มขึ้น แต่ก็เห็นได้ชัดว่าอีเรนิคัสนั้นมีพลังมากกว่า เราและพรรคพวกรวมไปถึงกลุ่มนักเวทก็ไม่ยอมแพ้ ร่วมมือกันจนมันพลาดพลั้งและสามารถเอาชนะ แต่มันเองก็ยังหนีลงไปยัง Underdark ผ่านทางประตูลับในสเปลโฮได้ Underdark นั้นเป็นเครือข่ายของถ้ำและอุโมงค์ขนาดใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาอยู่ใต้ผืนดินของทวีปเฟรุน ที่นี่เองเนี่ยยังเป็นที่อยู่อาศัยของเผ่าพันธุ์ใต้พิภพมากมาย เช่นดรอเผ่าพันธุ์หนึ่งซึ่งมีให้เราเลือกเล่นใน Baldur's Gate 3 ด้วยครับ เราตัดสินใจไล่ตามอิเรนิคัสลงไปยัง Underdark ผ่านทางประตูลับ ใต้ดินแห่งนี้เราได้เจอสิ่งมีชีวิตซึ่งพยายามจะโจมตีเราอยู่ตลอดทาง เมื่อพยายามหาทางออกมาถึงจุดหนึ่ง เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนของเผ่าดรอที่ถูกคุมขังโดยพวกไมเฟลเยอร์ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนำพาไปสู่การเข้าไปพัวพันการต่อสู้ระหว่างซิลเวอร์ดากอนอดาลอนและชาวดรอ โดยที่พวกเขาเนี่ยต้องการแย่งชิงไข่ของมังกร เราเคลียร์สถานการณ์นี้ได้จนสามารถออกจาก Underdark ขึ้นสู่พื้นผิวเบื้องบนผ่านทางถ้ำอดาลอน ปลายทางนั้นเป็นอาณาเขตของเผ่าเอลฟ์ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอาร์ม และก็ใกล้กับเมืองที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างซันเดนเนสลา การเดินทางยังคงดำเนินต่อโดยไม่มีหยุดพัก ใกล้ๆนั้นเราเจอเข้ากับแคมป์ของชาวเอลฟ์ซึ่งก็ได้รับรู้ข้อมูลจากพวกเขาว่าอิเรนิคัสเนี่ยได้เข้าโจมตีซันเดนเนสลาแถมยังใช้เวทมนต์บล็อกและซ่อนทางเข้าออกไม่มีใครที่จะสามารถหาเจอได้ไม่เว้นแม้แต่คนของเผ่าเอลฟ์เอง แต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเรื่องนี้นั่นก็คือเราจะต้องออกตามหาไอเทมชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นตะเกียงโบราณที่มีชื่อว่ารินแลนทอน รินแลนทอนจะขจัดเวทมนต์ปิดบังทุกชนิดไม่มีเวทมนต์ชนิดไหนที่จะสามารถต้านทานความสามารถของวัตถุชิ้นนี้ได้ แต่ปัญหาก็คือมันถูกขโมยไปโดยลูกน้องของอิเรนิคัสที่ดูแล้วจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโบดี้ พอได้ยินดังนั้นเนี่ยเราตัดสินใจไปต่อโดยตอนนี้เรามีพันธมิตรเป็นเผ่าเอลฟ์ร่วมมือคอยช่วยเหลือเป้าหมายคือการตามหาโบดี้เพื่อจัดการมันแล้วก็แย่งชิงตะเกียงมาให้ได้ ไม่นานหลังจากเดินทางออกจากแคมป์ก็ได้พบกับกลุ่มนักผจญภัยในตำนานที่มีชื่อเสียงกล่าวขานโด่งดังไปทั่วทั้งทวีปเฟรุน The Companion of the Hall ซึ่งนำโดย Dark Elf Hero อย่างดริสโดเดนและเราก็ได้ขอความช่วยเหลือในการกำจัดโบดี้ด้วยซึ่งดริสเองเนี่ยก็ตอบตกลง เราใช้เวลาสืบค้นอยู่สักพักก็ได้ที่หลบซ่อนตัวของเป้าหมายซึ่งก็คือสุสานใต้ดินในเมืองแอดแคทลา หลังจากที่ได้พลังวิญญาณของอิโมเอนไปเนี่ยมันวางแผนที่จะกลับไปยังที่นั่นเพื่อเข้ายึดครองเมือง พอรู้ดังนั้นแล้วเราก็ไม่รอช้ารีบตรงดิ่งไปที่นั่นทันที เมื่อเดินทางมาถึงและสำรวจลึกเข้าไปจนเจอโบดี้กับพวกลูกสมุน การต่อสู้เป็นไปอย่างทุลักทุเลแต่ด้วยความช่วยเหลือจากรอบด้านทำให้เราสามารถใช้ไม้ปลายแหลมแทงทะลุหัวใจและจัดการมันลงได้ ตะเกียงที่เรากำลังตามหาก็ถูกเก็บไว้อยู่ในหลุมที่มันใช้เป็นที่หลับนอน ทีนี้ก็ได้เวลาที่เตรียมตัวเพื่อกลับไปสู้ศึกสุดท้ายอย่างซันเดนเนสล่า ตะเกียงโบราณรินแลนทอนที่ได้มาทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราสามารถเปิดทางเข้าไปในตัวเมืองที่สวยงามซันเดนเนสล่าได้เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงอิเรนิคัสกับลูกสมุนปีศาจของมันกระจายตัวกันออกไปทำลายสร้างความเสียหายยังพื้นที่ต่างๆเราฝ่าฟันจนไปถึงตัวของอิเรนิคัสที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงใจกลางของต้นไม้ Tree of Life และมันเองก็กำลังดูดพลังงานออกจากต้นเพื่อจะได้ครอบครองความเป็นอมตะแถมมันยังจับตัวราชินีของชาวเอลฟ์เอเลซีเป็นตัวประกัน จากบทสนทนาตอบโต้กับมันทำให้เราได้รับรู้ว่า อิเรนิคัสเนี่ยครั้งหนึ่งเคยเป็นเอลฟ์นักเวทผู้ได้รับความเคารพนับหน้าถือตาจากประชาชนทั่วไปในซันเดนเนสลาอีกทั้งยังเคยรักกันกับราชินีเอเลซีมแต่แล้วด้วยความที่ตัวเองมักใหญ่ใฝ่สูงต้องการพลังและพยายามที่จะทำตัวเองเป็นพระเจ้ามันร่วมมือกับน้องสาวโบดี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายแต่ทุกอย่างกลับไม่ประสบความสำเร็จ สุดท้ายทั้งคู่จึงถูกลงโทษโดยการถอดคุณสมบัติของความเป็นเอลฟ์และขับออกจากเมือง ดังนั้นที่มันทำไปทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อการแก้แค้น การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดจนสุดท้ายเราสามารถโค่นมันลงได้ แต่เรื่องราวทุกอย่างกลับยังไม่จบ เพราะด้วยความที่วิญญาณบางส่วนของเราเนี่ยยังอยู่ในตัวมัน อิเรนิคัสจึงใช้พลังเฮือกสุดท้ายดึงเราดำดิ่งตรงไปยังนรกพร้อมๆกันทั้งหมด เราและพรรคพวกมารวมตัวกันอยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งด้วยความมึนงง แต่ก็สามารถรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เข้าใจได้ว่าพวกเขาทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตกันแล้ว ทุกคนไม่เสียขวัญ ต่างคนต่างยอมรับความจริง และก็ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อจะจัดการภารกิจสุดท้าย นั่นก็คือการโค่นอิเรนิคัสให้สิ้นซาก เราเริ่มออกสำรวจผ่านทางประตูน้อยใหญ่และห้องหลากหลาย ที่เป็นเหมือนบททดสอบตัวตน จนสุดท้ายก็มาเผชิญหน้ากับมันจนได้ เมื่อมาถึงตรงนี้ความตั้งใจของทุกคนก็ไม่เสียเปล่า ท้ายที่สุดแล้วเราและพรรคพวกก็สามารถฆ่ามันได้อย่างแท้จริง วิญญาณของพวกเรากลับเข้าร่าง เหลือก็แต่อิเรนิคัสที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกต่อไป การเฉลิมฉลองที่ซันเดนเลสลาได้เริ่มต้นขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนที่ช่วย ราชินีเอลิซีมเองนั้นรู้ว่าเรายังต้องออกเดินทางต่อ เธอขอให้เราโชคดีและก็หวังว่าจะได้พบเจอกันอีกครั้ง cutscene ในตอนจบเนี่ยจะเห็นว่าอิเรนิคัสฟื้นขึ้นมาในนรก และก็ถูกรุมกินโต๊ะโดยพวกปีศาจซึ่งก็ถือว่าสมควรกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นภาพจึงตัดมาที่การประชุมลับของกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่พวกเขากำลังพูดคุยและก็กล่าวว่า ตัวเรานั้นเนี่ยเริ่มจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็จะต้องจัดการก่อนจะสาย ดูเหมือนว่าตัวเอกของเราเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตปกติ และก็ยังมีทิ้งท้ายเป็นการบรรยายให้เห็นถึงสถานการณ์บนโลกของเฟรุน ที่ผู้สืบเชื้อสาย 5 คนของบาวเนี่ยได้ก้าวขึ้นมามีอำนาจ พร้อมทั้งนำกองทหารเข้าห้ำหั่นสู้รบกัน ตราบใดที่ตำแหน่งของ Lord of Murder ยังไม่มีผู้สืบทอด ความวุ่นวายบนโลกแห่งนี้เนี่ยก็ยังดำเนินต่อไป สรุปเรื่องราวของ Baldur's Gate 2 ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่น Baldur's Gate 3 ก่อนบ้าง เพิ่งเริ่มไปได้ไม่ไกลนะ ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะพยายามทำเนื้อเรื่องมาเป็นวิดีโอแชร์เพื่อนๆกันอีก ไว้พบกันใหม่กับช่อง First Play สวัสดีครับ